วันนี้เราจะมาทำเรื่อง Resume นี่ครับ เลือกมาเลยครับหนึ่งอัน เวลาเราทำเนี่ย เราก็เลือกที่มันเป็นฟรี ดูยังไง ดูทางซ้ายมือเนี่ยครับ ถ้าอันไหนมีมงกุฎเห็นไหมครับ อันนี้เสียตังค์ไม่ไปกดเลือก ถ้าอย่างเงี้ยเลือกได้เลยครับฟรี ต่อให้มันเป็นสีแดงเราก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเหลืองสีนู่นสีนั่นสีนี่ได้นะครับ วันนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างของคนนี้ละกันทำ Resume แล้วก็คลิกมาเลยครับหนึ่งคนเอาของคนนี้เขาเรียกว่าเอาเอาดีไซน์ของคนนี้มาใช้นะครับ เห็นไหมอ่าอะไรวะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อตัวเองใช่ไหมเราจะทำชื่อเราดินี่ครับบอดินเดี๋ยวจะขยายนิดนึงเดี๋ยวเราไม่เห็นบอดออีกนอทอรอกำลังอุ้ยอาจารย์ฟอนต์ไม่สวยเลยอาจารย์ เปลี่ยนสิครับถูกปะฟอนต์ไม่สวยเราก็เปลี่ยนครับ นี่เราฟอนต์อะไรเพียบเลยครับเยอะกว่าใน Word อีกอาจารย์ชอบอันนี้อามิโกะอยู่ไหนวะอามิโกะของอาจารย์ไหนบ้างเปลี่ยนไปได้ตามใจชอบเรานะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอฟอนต์เซียนอาจารย์ก่อน นี่อามิโกะจะชอบฟอนต์นี้นะครับ อาจารย์ สอน บี ซี บี นี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับเดี๋ยวรูปเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนประวัติส่วนตัว Resume นะครับเพิ่นว่าอาจารย์อยากได้สีเหลือง เห็นไหมครับ เป็นสีเหลืองแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ เนี่ยทุกคนต้องมี Resume มาส่งอาจารย์หนึ่งอันครับ มันมี pattern อะไรไปหมดแล้ว เราก็แค่ไปเปลี่ยนครับ ไม่ยากใช่ไหมเราอยากใช้นี่ เราเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้นะเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมดเห็นไหมเป็นอามิโกะหมดแล้วนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ทุกคนทำส่งมาเถอะป๊อปยี่สี่มาเราใช้เราใช้เราใช้ pattern เขาได้เลยครับนะทุกคนรู้วันเกิดแล้ว ต้องมีเค้กแล้วต้องมีเค้กเห็นไหมครับ บางทีมันก็มีข้อข้อมูลง่ายเลย ชื่อบิดาเราก็ไม่จำเป็นเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูล ข้อมูลอะไรดีข้อมูลการทำงาน ก็ไม่เคยทำงานที่อื่นเลยทำงานที่เดียวทั้งชีวิตนี้ทำงานที่เดียวเลย ตั้งแต่สองห้าห้าสี่ปัจจุบันกี่ปีแล้วไม่รู้เกินสิบอะข้อมูลการศึกษาประถมศึกษาโรงเรียนถ้าใครจะได้ก็ แล้วแต่ครับนี่เราจะเปลี่ยนข้อความก็ได้ครับผม มัธยมตอนต้นโรงเรียน สาธิตรามคำแหง อันนี้ประวัติจริงเลยเนี่ย พอม.ปลายก็ย้ายมาเรียนมัธ มัธยมวัดบึงทองหลางเห็นไหม เรียนหมดอุดมศึกษาเรียนมหาวิทยาลัย รัตน บัณฑิต อันนี้คิดเร็วใช่ ความสามารถพิเศษพูดไว ใจกล้า กล้าแสดงออกอะไรก็ว่าไปครับ เกี่ยวกับฉัน ปัจเกี่ยวกับฉันก็คือเป็นคนที่ชอบ พัฒนา หาความรู้อันนี้เราจะไปสมัครงานไง หาความรู้ใหม่อยู่เสมอ ไม่มีคำว่าไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ลองทำ นะครับมาอะไรประมาณนี้ เบอร์โทร ใส่เบอร์โทรเรามาเลยนะ อีเมลก็อีเมลมหาลัยก็ได้ครับ โซเชียลมีเดียก็ป๊อปบดินทร์ ไปพิมพ์ใน Facebook ก็จะเจอหรือเปล่าหรือเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้ลืมนะ ที่อยู่ก็ สามศูนย์หก ลาดพร้าวอันนี้มาที่อยู่มหาลัยนะครับ เห็นไหมทุกคนสามารถอยากทำอะไรได้หมดเลย ประมาณนี้แล้วก็เรายังสามารถอัปโหลดรูปเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเอารูปอาจารย์ลงคอมก่อนเดี๋ยวจะมีสอนด้วยนะผ่านโปรแกรม Send Anywhere นะครับ ตอนนี้อาจารย์ใช้ Send Anywhere นะครับ มันเป็นแอปนะต้องโหลดเข้ามานะครับจะโหลดรูปตัวเอง แล้วก็เอามาลงในคอมอ่าไม่ได้ก็ดึงใส่เลยไหม อ่าไม่มีผลได้หมดครับ อ่า อ้าว นี่เป็นไง นี่ครับ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มมันมีในองค์ประกอบ เช่น อืมใส่อะไรเข้าไปดีนะ การ์ตูน อ่าอันไหนที่ไม่มีมงกุฎจำไว้อันนี้มีมงกุฎไหมนี่อย่างเงี้ยไม่มีมงกุฎเราใส่ไปได้ครับ เห็นไหมเริ่มเริ่มสนุกแล้วใช่ไหม ใส่ได้หมดแล้วลูกที่ไม่มีมงกุฎอะถ้ามีมงกุฎเราก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อไง หรือจะเป็น กีฬา ได้หมดอ่ะ อาจจะชอบเล่นฟุตบอลงี้อ่า อันนี้จะดูสวยงามกว่านะอันนี้ออกไปก่อน ไม่ชอบไหนเราก็ลบออกแค่นั้นเอง อ่ะตรงนี้เราก็เลื่อนได้ซ้ายขวาได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตามที่เขาต้องการเห็นปะ เนี่ยแหละโปรแกรมฟรีใช้ไปเถอะ อาจารย์เอามาสอนแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ครับบางคนรู้จักแล้วบางคนไม่รู้จักวันนี้โอเคเลยเห็นไหม จบไหม นี่ครับ Resume อาจารย์สวยๆเก๋ๆเท่ๆหรือ คิว อาร์ code อ่าสมมุตินะ อาจารย์มี เรียกว่าอะไรดีนะ ทำ คิว อาร์ code เอ่อเพื่อลิงก์ไป เขาเรียกว่าอะไรนะลิงก์ไปหน้าเฟซตัวเอง เราก็ต้องไปที่ Facebook เราก่อน ลิงก์ไปที่ไหนดีนะแป๊บนึงนะปุ๊บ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 ขอคิดอ่าไลน์ก็ได้ แป๊บนึงนะจ๊ะอาจารย์ขอส่งลิงก์ไลน์ตัวเองก่อน อ่าเผื่อเราแบบอยากทำ คิว อาร์ code ให้เขาสแกนไลน์มาหาเราเผื่อเขาเอ้ยสัมภาษณ์งานผ่านนะเว้ย ก็คัดลอกลิงก์มาครับมาใส่ใน มันจะมีคำว่าแอปอยู่นี่ คิว อาร์ code หรือมันมีคำว่าแอปอยู่นะครับแล้วก็กดแอปแล้วก็ไปหา คิว อาร์ code ก็ได้นี่ แล้วก็เอาลิงก์เมื่อกี้ลิงก์ไลน์มาใส่ครับมันก็จะสร้างรหัส คิว อาร์ code เห็นไหม ถ้าใครสแกน คิว อาร์ code นี้ ใครสแกน คิว อาร์ code นี้ก็จะมาที่ไลน์เรานั่นเองนะครับ อาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้ แล้วไปที่องค์ประกอบโลโก้ไลน์นี่ ไลน์โลโก้ เห็นไหม แจ่มไหม มันควรจะอยู่ตรงนี้เนาะตรงการติดต่อนี่เนาะ อันนี้เหยียบอันนี้นิดนึง นี่ลงมาเห็นไหมครับมันเปลี่ยนได้ครับ เพราะฉะนั้นไลน์โลโก้มีไลน์โลโก้เฟซก็มีโลโก้อินสตาแกรมก็มีครับผม อ่า Resume จะเสร็จแล้วจะเอามาใช้ยังไงจะเอามาส่งอาจารย์ยังไงก็ถ้าเป็นในมือถือ ก็ดาวน์โหลดรูปนี้มาเลยนะครับกดแชร์ กดดาวน์โหลด ก็มีประเภทให้เลือกดาวน์โหลดครับถ้าเป็นสองอันบนนี้ก็คือดาวน์โหลดมาเป็นรูปแต่ถ้าเป็นอันสองอันนี้จะดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ คือเอาไปปริ้นนะครับอันนี้จะดาวน์โหลดเป็นรูปก็ดาวน์โหลด JPEG ครับแล้วกดดาวน์โหลด เห็นไหมครับยากไหม นี่ได้แล้ว